Contact. Battling the enemy.
Last one down. Contact.
Contact. Listen up, got another squad coming in. Firing.
In contact. Scanning the area.
Contact. Reloading.
Battling the enemy.
Enemy down. Let's go this way.
Reloading.
Reloaded.
Strong work. Finish the last of that enemy squad. Battling the enemy.
Reloaded.
Reload.
Last one down.
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเล่น ไม่ใช่วิธีการเล่นสิเทคนิคการเล่น Apex Mobile นะ เทคนิคเล็กๆที่ว่าเอาไว้ใช้ไต่แรงนะครับ <coughs> อันนี้ก็จะมาดูแรงของผมก่อนแล้วกัน ตอนนี้ก็อยู่แรงแพลตินัมนะครับ โหมด เอ พี พี นะ ส่วน ที พี พี ก็อยู่แรงซิลเวอร์ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ก็นี่ระยะเวลาการเล่นเมื่อกี้กี่วันแล้วนะ อืม นี่ตอนนี้วันที่หกนะ วันนี้วันที่หก วันนี้ก็จะมาสอนเทคนิคการเล่นนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ ที่ต้องเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปในโหมดอิสระโหมดสนามยิงปืนก่อนแล้วกันนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ นี่มันไม่ใช่สอน B-hop นะ ผมไม่ได้มาสอน B-hop หรือสอนการยิง การกระโดด การอะไรนะ แต่วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคดีๆนะ ที่สามารถเอาไปใช้ได้จริงนะครับ เดี๋ยวขอหยิบปืนก่อนสักปืน นี่จะมาสอนเทคนิคนะครับ เทคนิคหนึ่งที่ผมจะสอนก็คือนะครับ มุมสูง สำหรับการลงแรงนะครับ มุมสูงเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ ถ้าเราใช้มุมสูงในการเล่นนะ โอ้ย ปีนขึ้นไม่ได้เฉยเลย โอ้ย เอา เอา มุมสูงนะครับ นี่ปรับเป็นโหมด เอฟ พี พี มุมสูงนะครับจำเป็นมากในการเล่นนะครับ เราจะเห็นศัตรูจากระยะที่ไกลไม่มีสิ่งกีดขวางบังนะครับ เราสามารถเห็นศัตรูได้ เราจะบวกหรือเราจะถอย เราจะหนี เราจะการหลบเลี่ยง เราจะแอบ เราจะซ่อนนะครับ ก็ใช้วิธีการนี้นะครับผม คือใช้วิธีมุมสูง เดี๋ยวผมจะเปิดเป็น ที พี พี นะครับ เพื่อจะได้เห็นง่ายนะครับว่านี่นะครับมุมสูงทำให้เราเล่นง่ายได้ยังไง นี่นะครับทำให้เราเล่นง่าย เราจะสามารถบวกศัตรูก็ได้นะครับ บวกศัตรูได้ในระยะไกล โอเคนะครับ
Reloading.
นะครับ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือการแอบหลังที่กำบังนะครับ ผมจะให้นี่เป็นที่กำบังแล้วกันนะ ไม่ว่าอะไรก็เป็นที่กำบังได้หมดนะ ไม่ว่าจะเป็นกล่อง กล่องศพเพื่อน กล่องแต้ม กล่องไอ้นี่นะครับ เราสามารถใช้มันเป็นที่กำบัง แล้วก็ทำการยิง เพื่อจะได้คุมปืนได้ง่ายและสามารถปิดฉากศัตรูได้อย่างรวดเร็วนะครับผม
Reloading.
Contact.
Contact.
Reload.
นี่ที่บอกก็คือที่กำบังเนี่ยครับ ที่กำบังมันสามารถช่วยเราได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการฟลิกมายิง ต่างๆ เวลาศัตรูเข้ามาประชิดนะครับ ที่กำบังนะครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับ แล้วก็เราหันมายิงได้เลยนะครับ ที่กำบังจะช่วยเราได้เยอะเลย แล้วเราก็สามารถเติมเกราะเติมของได้หลังที่กำบังเรา สำหรับผู้เล่นมือใหม่ผมไม่แนะนำให้ไปยิงระยะใกล้นะครับ สำหรับระยะใกล้สำหรับมือใหม่อย่างเรานี่เป็นอะไรที่ยิงยากมากและกว่าจะโดนนี่ยากมากเลยนะครับ ให้เน้นยืนระยะสักหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็หาช่องว่างเข้าไปยิงนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็มีเทคนิคมาบอก สองสาม อย่างแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ